وعلى آله وصحبه أجمعين. قال جل جلاله سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وبه نستعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ พิธีนิกะห์ อันยิ่งใหญ่ ซึ่งเป็นแนวทางของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมของเรา
อัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์ ข้าข้าพเจ้าขอปฏิญาณตนว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพียงองค์เดียว และมีท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เป็นรอซูลุลลอฮ์ของพระองค์ครับ
ครับทีนี้ ในกฎเกณฑ์บอกว่าผู้ที่จะนิกะห์แต่งงานกันได้ตามหลักการอิสลามนี่ต้องศาสนาเดียวกัน ทีนี้ตรงนี้เป็นการยืนยันชัดเจนว่าทั้งเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับคือมุสลิม
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
ผู้ทรงยิ่งในความกรุณา นะครับอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม อุซวิจุกะอะลามาอะมรัลลอฮุบิมินอิมซากินบิมะอรูฟินเอาตัสรีฮินบิอิห์ซาน คุณอภิสิทธิ์คุณยาซีร ผมในฐานะวลีที่ได้รับมอบหมาย จากคุณสุริยะธนุสรณ์ ให้ทำการนิกะห์ให้แต่งให้ทำการแต่งงานคุณกับลูกสาวของท่านแทน ผมแต่งงานคุณ ผมนิกะห์คุณกับนางสาวนุสนาบุตรีของคุณสุริยะธนุสรณ์ด้วยมหาเงินสดสองแสนบาทแหวนเพชรสองวงและทองอีกสองบาท
ข้าพเจ้ารับนิกะห์นางสาวนุสนาด้วยมะฮัรดังกล่าว
ว่าไงครับพยาน ผ่านนะอัลฟาติฮะห์อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมกุมาวะบารักอะลัยกุมา
اللهم اغفر لهم مغفرة من عندك جامعة وارحمهم رحمة عامة.
ขอทำสัญญาฉบับนี้ไว้กับภรรยาของข้าพเจ้า นางสาวภัทรินทร์ นุสนา สนูสร ดังมีข้อความดังต่อไปนี้ หนึ่ง เมื่อใดที่ข้าพเจ้าไม่ไม่เอาใจใส่ดูแลภรรยาของข้าพเจ้าเหมือนคู่สามีภรรยาที่ดีอื่นๆ ตามหลักศาสนาอิสลาม สอง เมื่อใดข้าพเจ้าใช้อำนาจทุบตีหรือทำร้ายร่างกายด้วยวิธีใดๆที่เกินขอบเขตต่อภรรยาของข้าพเจ้า สาม เมื่อใดข้าพเจ้าทำทำทำให้ภรรยาของข้าพเจ้าได้รับความเดือดร้อน เจ็บช้ำน้ำใจด้วยเหตุใดๆที่ผิดตามหลักศาสนาอิสลาม สี่ หากข้าพเจ้ามีความรับผิดข้อใดข้อหนึ่งดังกล่าว หากภรรยาของข้าพเจ้าไปฟ้องร้องต่ออิหม่ามประจำมัสยิด หรือต่อต่อประธานกรรมการอิสลามประจำจังหวัดที่ตนสังกัดอยู่ปัจจุบัน เมื่อใดเมื่อได้ทำการสอบสวน มีพยานหลักฐานที่เชื่อถือได้ เมื่อรับคำฟ้องดังกล่าว ถือว่าขาดจากการเป็นภรรยาของข้าพเจ้าหนึ่งตอลาก ห้า เมื่อข้าพเจ้ารอเยาะคืนกลับ แต่ภรรยาของข้าพเจ้าไม่ยินยอม แต่ละครั้งขอการขอการรอเยาะตกหนึ่งตอลาก